คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีหุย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  กันนั่นเองนะ เอาละค่ะรอบนี้อยู่กับสีในช่วงเก้าโมงกว่าๆแล้วนะคะนะสายๆแล้ว เนาะกับ มาจัดเกมตามคำขอนะคะ กับ เออคำขอของคุณเจษดานะคะอ่ะคอมเมนต์มาใน YouTube เนาะ ก็ให้จัดพูดจิ๋วหน่อยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ยังไม่มีการแจ้งอะไรเข้ามาในกลุ่มนะคะ มาดูในกลุ่มกันหน่อยนะ นี่พันกว่าคนแล้วนะคะพันเอ็ดละ ให้ดู นี่นะคะ ก็คนยังเล่นอยู่นะคะนะ โอ้ตั้งแต่เช้าแต่สายละอุ้ยมีสาวถ้ำก็มานะสาวถ้ำก็น่าโดนอยู่นะ มีแมวนะคะอ่ะ โอ้โหอันนี้คือคนที่แบบเกลือที่สุดในกลุ่มนะไม่ว่าจะเล่นอะไร <laughs> ก็เกลือ นะ อุ้ย เดี๋ยวเราต้องไปจัดสาวถ้ำสักหน่อยแล้วล่ะคะเพื่อนๆ โอเคในกลุ่มนี่ตั้งแต่เจ็ดโมงมาก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ อ่ะแค่นี้เพราะว่าเราไม่ได้ มาตามกลุ่มนะเรามาจัดตามคำขอนะคะของคุณเจษดานะ มาค่ะเพื่อนๆมาดูอีลุงเขย่าหม้อกันดีกว่าขอให้จัดพูดจิ๋ว ฉะนั้นเราไปตะลุยในหม้อของลุงดีกว่าค่ะ ไปค่ะไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆเอาทุนมาที่สองร้อยบาทนะ เหมือนเดิมเบ็ดสิบ
Okay.
ไป เจ เค สิบมาไหม อุ้ยอู้แต่แก้วเบียร์สามสิบบาท สิบเกือกม้า โอ้โหสามสิบสามบาทนะคะ โอเค เงียบกริบ โอ้โห <laughs> ว้าวยาว อุ้ยได้เจ ขนมปังช่องสองอุ้ยมีไวน์ แก้วเบียร์ อืมอุ้ยยังได้เจค่ะ แก้วเบียร์ อู้ สามสิบสามบาท อู้เคดอกนี้ เปลี่ยนเป็นอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านเขาหน่อย โอ้โหเพื่อนๆ เอ มา เอ สวย อุ้ย เอ สิบ เจ ช่องสองหน่อย มาดี อุ้ย แก้วเบียร์ด้วย เตือกมา เออ เอาดี สี่สิบสองบาท สิบลงมา อู้ได้ เอ สิบช่องสาม ขอสิบ ขอสิบดิ ขอหน่อย สิบอะ อุ้ย เจ็ดสิบแปดบาทนะคะ มาเจ ยังไง โอ้โห มาให้สนุกสนานแค่เนี้ย ยังไง อุ้ยนมปังได้ สิบช่องสอง <laughs> อีลุง มาเพิ่มเบ็ดเป็นสิบสองนะคะ ลุงเขย่าหม้อไหตาไหลปาก <laughs> ถ้าเป็นคนเหนือจะรู้นะหม้อไหตาไหลปากคืออะไรนะคะ ยังไง โอ้ หกสิบสี่บาท นี่ ดูดี มีอนาคตหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้ขาดทุนนะ ขาดทุนอยู่ห้าสิบบาทโดยประมาณ แล้วก็กำลังลดลงไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ แน่จริงก็กินไปเลยนะ แต่เนิ่นๆนะ อุ๊ย สงสัยจะมีอนาคตดี ยังไง อื้อหือ ได้เจ เอลงมา สวย สิบช่องแรก อุ้ย โอ้โห scatter เค เอไหม โอ้ <laughs> เจ๋งนะ ดูแต่ละอย่างดิ ก่อนเน้นเน้น เออ เน้นเน้นขนมปัง ตอนนี้เหลือทุนไม่ถึงร้อยนะ ใส่เบ็ดยี่ เผื่อมันสะดุ้ง ยังไง อุ้ยได้ไป ยี่สิบบาท ขนมปัง เจ เจ สวย ขนมปังได้ ยังไงต่อ ขนมปังอะไร โอ้โห ขนมปังเค หกสิบหกบาท เอลงมาช่องสาม อุ้ยได้สิบ เอช่องสาม เออ อู้หกสิบสี่บาท ยังไง เอ้ย scatter โอ้ย bet ยี่เลยนะถ้าเข้าอ่ะ ยังไง โอ้โห ร้อยแปดสิบสองบาท โอเค ทุนกลับคืนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ สองร้อยกว่าบาท ได้คิว แก้วเบียร์ อย่างนั้น เอมา กำไรนิดหน่อยแล้วนะ <laughs> แต่เราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าปียังไม่เข้าเลยนะอู้ ติดได้ อืม มา ยังไงต่อ อุ้ย เฮ้ยร้อยหกสิบสี่บาท เพื่อนๆ ยังไงดี มาลดก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> กำไรเราก็เริ่มหดหายนะ ยังไง ขนมปัง เจมา สวย อุ้ย scatter อีกแล้ว เข้าดิ ขอหน่อย อืม ขอ <laughs> ลงมาดิค่ะ ไป ไปไหนก็ไปไป <laughs> เออ สงสัยไม่ชอบลงมาดิคะ ลงมาสิจ๊ะ นะจ๊ะ นี้หรือเปล่า <laughs> เอ้ย ใส่เบกกี้เหมือนเดิม โอ้โห เสียดาย ยังไงได้เจ ขนมปัง อุ้ย ขอปังได้ปัง อะไรต่อ ไม่มีคู่อ่ะ โอ้โห ได้เค คิวลงมา คิว เออ สี่สิบแปดบาท ดอกไม้ สวย คู่อะไรไงทีนี้ นะมีวายแต่ อุ้ย ได้คิว โอ้โห แก้วเบียร์ หกสิบแปด โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะ เค ปังลงมาเปล่า เจ ปัง เจ สวยงาม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ มาลดเบนลงมาเหลือสิบสอง โอ้โห เคได้ สิบไหมอุ้ยได้ปังค่ะ คู่อะไรดี เออเล่นอีตาลุงคนนี้ก็เปลืองเวลาชีวิตดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เนาะ มันก็ไม่ไปไหนนะคะ ตอนนี้ตังของเรา คือถ้ามันจะแจกมันก็ควรโบบาแล้วป่ะ เออเนี่ย J K มาดิ อุ้ยได้ไป สิบสิบ สิบ เบ็ดยี่แล้วนะเนี่ย ไม่ได้ผลเหรอ กลับมาใหม่ สิบสองเหมือนเดิม อุ้ยได้เอ หมวก เอาหมวกช่องแรก โอ้โห ยี่สิบเอ็ดบาท เจ อยู่ช่องสาม อะไรเนี่ย ขออะไรก็ไม่ได้ ยังไงจ๊ะ โอ้โห เฮ้ย เค เอ อยู่ช่องแรก แค่ตัวง่ายๆยังไม่ ยังไม่ยอมลงไงให้อ่ะเพื่อนๆดูดิ มาค่ะเหลือเบ็ดสิบ ความจริงอ่ะ เจ เค คิว เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ลงง่ายที่สุดแล้วนะเพราะว่ามัน จ่ายไม่ค่อยแพงนะคะมันไม่เหมือนตัวที่เป็นรูปภาพนะ เออที่มีตั้งร้อยล้านเอเคอร์ไม่ลงนะ มาเหลือไปห้า จะลองยื้อดูนะ มาดูว่าคุณลุงจะใจดีหรือเปล่า ขนาดนี้แล้วอ่ะ ให้สักพันก็ยังดี <laughs> ขอมากไปหรือเปล่า ห้าร้อยก็ได้อ่ะ โอ้โห อืม ยอมใจลุง โอ้โห มีวายไม่แตกอีกแล้ว เออ มา เจ็ดบาท สองบาท <laughs> โอเค นะ พอ ตังไม่มีแล้ว เล่นไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนต้องพอกันแหละนะ ก็ไม่เติมเข้ามาใหม่แล้วนะคะ เออมันไม่น่าจะให้แล้ว ไม่น่าจะแจกแล้วนะ เอาละค่ะเพื่อนๆ อย่างที่สีบอกนะว่า มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่มันจะมีทั้งได้และเสียนะ แต่ที่สีไม่ค่อยอารมณ์เสียหรือว่า ไม่ไม่ได้หัวร้อนนะคะ เพราะว่าอ่ะ ถ้าเรานับจำนวนที่เราแบบหักลบกันแล้วอ่ะ มันยังได้โอเคสีสียังยอมรับตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าสมมติว่าวันนี้เราแตกไปแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องจัดการงบตัวเองแล้วว่าพรุ่งนี้เราต้องเล่นได้เท่าไหร่ มันจะไม่เดือดร้อนเรานะคะ ประมาณนี้ นะ อันนี้เป็นตัวสีเองนะ ก็รอบนี้เสียไปไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็เซ็งหน่อยๆนะกับอีลุง เอาไว้แก้แค้นรอบอื่นก็ได้เนาะก่อนจากไปสีฝากกลุ่มไว้หน่อยละกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะคะ เป็นลิงก์ที่สีปักหมุดเอาไว้นะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วสีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ